สำหรับสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องของลักษณะหรือภาษาของดอกทุเรียน คือจริงๆแล้ว การที่เราจะอยากจะรู้ว่าทุเรียนของเรานั้น การเจริญเติบโตเขาเป็นอย่างไรอาหารการกินดีอุดมสมบูรณ์หรือไม่ สิ่งที่เราได้อธิบายมาตลอดก็คือภาษาใบ ใบจะเป็นตัวบ่งบอกในลักษณะของ สิ่งที่เป็นผลจากการจัดการของพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเป็นเรื่องของความสุขความสบายการเจ็บป่วย ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับภาษาใบ แม้แต่ในเรื่องของการที่เราจะเห็นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต เราก็ยังดูลักษณะของใบได้ แต่พอมาถึงระยะนี้เป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ คำว่าขยายพันธุ์ก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเมื่อได้รับความเครียดได้รับการผลกระทบจากปัจจัยอะไรก็ตาม ที่จะทำให้รู้ว่าตัวเองนั้นจะล้มหายตายจาก ก็ย่อมจะต้องมีการขยายพันธุ์เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ อันนี้เป็นธรรมชาติของ สิ่งมีชีวิต ดังนั้นในส่วนของทุเรียนในระยะนี้เราก็จะต้องเห็นภาษาของดอก ดอกของทุเรียนบอกอะไรให้กับพี่น้องชาวสวนได้รู้บ้างว่า สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เรามอง หรือบางครั้งเราอาจจะต้องสัมผัส มันก็จะบอกให้เห็นถึงว่าสิ่งที่เราดำเนินการมาสิ่งที่พี่น้องเป็นผู้จัดการ หรือธรรมชาติเป็นผู้ จัดการหรือสนับสนุน มันก็จะออกมาเป็นในลักษณะของดอกที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ สิ่งแรกครับ นั่นก็คือปริมาณ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าปริมาณของดอกนั้นเขาก็จะทยอยออกมา ตามคุณภาพของใบ จากปลายกิ่งลงมา กลางกิ่งลงมาโคนกิ่ง การเคลื่อนย้ายลงมานั้นก็เป็นบทบาทหน้าที่ของแคลเซียมโบรอน ฉะนั้น ถ้าเราจะพูดในหนึ่งกิ่งเนี่ยมันจะมีสามรุ่นดอก บางครั้ง เราอาจจะเห็นว่า มันไม่ได้เป็นตามสูตรนี้ เพราะอะไร เพราะว่าพอเราเห็นออกการออกดอก มันก็เริ่มจากปลายกิ่งแล้วมันก็ลงกิ่งใหญ่เลย นั่นหมายความว่าเป็นสิ่งที่เขา ได้สั่งการมาแล้วเป็นพฤติกรรม โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ทำสาร เราจะเห็นภาพตรงนี้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มธรรมชาติ เขาก็จะลงตามระบบคือปลายกิ่งกลางกิ่ง ยิ่งถ้าเราอดน้ำมากๆ หรือสร้างความเครียดยาวนาน อัตราการไหลลงมาค่อนข้างจะนานก็จะลงมาถึงกิ่งใหญ่ ที่เราเรียกว่าโคนกิ่งเหมือนกับที่ผมได้อธิบายในอดีตครับ ถ้าดอกทุเรียนลงไม่ถึงโคนกิ่งก็จะไม่สบายใจ ซึ่งก็จะเป็นช่วงของความคิดความรู้สึก แต่ในส่วนของเวลานี้เราจะเห็นภาพ การออกดอกของทุเรียน จะมีลักษณะที่ดูไปที่ดอกอีก ตอนที่เขาดอกออกมาเราก็จะเห็นครับว่าในกลุ่มดอก กลุ่มตาปูเหยียดตีนหนูถึงมะเขือพวงอ่อนเนี่ยมันจะมีลักษณะกลุ่มเล็กกับกลุ่มใหญ่ ถ้าเป็นกลุ่มเล็กก็แสดงว่าการเคลื่อนย้ายพลังงานลงมาหรือการสะสมพลังงานนั้นยังไม่ดีพอ เรามักจะพบกับกิ่งเรียวกิ่งผอม ดอกก็จะเล็กผอมจำนวนน้อย แต่ถ้าออกมาในลักษณะของต้นที่สมบูรณ์ใบที่ดี กลุ่มตาเขาก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ ขาวเหลืองพองสดใส ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกได้แล้วครับว่านั่นหมายความว่าเราได้ดูแลบริหารจัดการสะสมความสมบูรณ์มาอย่างดีส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองการเคลื่อนย้ายพลังงานจากใบลงมาถึงจุดเจริญที่ท้องกิ่งก็จะเป็นจุดที่สมบูรณ์ สังเกตไหมครับ ถ้าผมสรุปให้ฟังพี่น้องลองไปสังเกตดูว่า สวนที่มีกิ่งผอมเรียวยาวมีลักษณะของการตัดกิ่งตัดแขนงแต่งใบเหลือจำนวนน้อยดอกออกมาจะเล็กจะผอมและจะยาวจะมีจำนวนดอกน้อย ซึ่งจะต่างกันกับกรณีกิ่งที่เป็นขนาดกลาง หรือขนาดเล็กแต่มีกิ่งในลักษณะที่มีการเลี้ยงใบคุณภาพใบดีตามกิ่งก็ยังมีกิ่งแขนงกิ่งแยกกิ่งย่อย บางครั้งก็มีแขนงจำนวนมากเราจะพบว่ากลุ่มดอกเหล่านี้จะเป็นดอกจำนวนมากเป็นดอกอวบเป็นกลุ่มใหญ่ลักษณะสีเหลืองสดใส นี่คือตัวต่างกันที่เราจะแสดงให้เห็น เพราะหลังจากที่เขายืดตัวออกมาเราจะเห็นชัดเจนครับกิ่งเล็กใบน้อยดอกจะก้านจะผอมดอกจะยาว ปริมาณดอกก็จะน้อย ไม่ถึงยี่สิบดอกต่อหนึ่งช่อ แต่ในทางกลับกันถ้าเรามาดูในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มีคุณภาพใบดีนะครับมีลักษณะของการจัดการ เราจะเห็นว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่ ก้านดอกก็จะใหญ่ขึ้น จำนวนดอกก็มากขึ้นเกินกว่ายี่สิบดอกขึ้นไปต่อหนึ่งกลุ่มช่อดอก เรื่องนี้เรามีงานศึกษาครับผมจึงย้ำว่า กรณีดอกในหนึ่งกลุ่มเนี่ยไม่ควรที่จะน้อยกว่ายี่สิบดอกมันควรจะมีเกินยี่สิบดอกขึ้นไปคือสิ่งที่เราค้นพบสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือในหลายสามฤดูที่ผ่านมาเนี่ยดอกทุเรียนที่ผอมยาวจะมีอัตราการติดต่ำติดเสร็จแล้วจะมีอัตราการร่วงของผลอ่อนสูง ถ้าเรามามองกันใน กลุ่มที่เป็นดอกใหญ่ดอกอวบ ก้านดอกสั้น จะมีอาการอัตราการติดสูง และอัตราการร่วงจะต่ำ ก็อาจจะมาได้จากหลายสาเหตุครับ ประการแรก กิ่งผอมยาวก็มาจากกิ่งเล็ก ที่แต่งใบจนเหลือน้อย บังคับให้ออก พอออกมาแล้วขาดพลังงาน แล้วให้น้ำมาก พอให้น้ำมากก้านดอกก็จะยาว อาหารไม่พอดอกก็จะผอม เพราะเราเอามาเทียบกับกรณีกลุ่มผู้ทำสาร กลุ่มผู้ทำสารเราจะเห็นนะครับว่าเป็นกลุ่ม ที่มีลักษณะดอกสั้น ยิ่งทำสารมากก็จะสั้นเกินไป เหตุผลก็คือเขาไปควบคุมระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ตัวนี้ก็คือเป็นฮอร์โมนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจากอุณหภูมิจากความชื้นจากการจัดการจากการให้น้ำหรือจากอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะกลายเป็นดอกสั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแก้ไข คือสั้นเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ลักษณะที่มีผลกระทบ ต่อไปหลายด้านเป็นที่หลบซ่องสุมของศัตรูพืชโดยเฉพาะเพี้ยแป้งนะลักษณะของการวางตำแหน่งการ ทำงานก็จะลำบากการเก็บเกี่ยว ประเด็นตรงนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่ เราอธิบายมาให้เห็นภาพ แต่ถ้าเป็นดอกที่สมบูรณ์ดอกใหญ่ เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าลักษณะของดอกก็จะใหญ่ก้านใหญ่ดอกใหญ่ดอกอวบดอกสมบูรณ์ดอกแข็งแรง เห็นกันที่ขนาดของดอก ด้วยเหตุผลตรงนี้แหละครับจึงเป็นส่วนหนึ่งว่าทำไมเราถึงต้องใช้ปัจจัยไปส่งเสริมการ เจริญเติบโตหรือความสมบูรณ์ของดอก ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุด ทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
เกอร์มาพลัส สูตรเปิดตาดอก พืชโตทันใจ ได้ผลทันตา ต้องเกอร์มาพลัส เกอร์มาพลัส ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดอย่างได้ผล กระตุ้นการเปิดตาดอก เพิ่มผลผลิต ฟื้นสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว หมดปัญหาต้นโทรมเกอร์มาพลัส สาหร่ายสีเขียวมรกตสดจากทะเล เกอร์มาพลัส ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรชสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ สูตร ยี่สิบ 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 และสูตร ยี่สิบเอ็ด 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 สูตรเร่งดอกชาลีเฟรช สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด และสูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า สูตรเร่งผลชาลีเฟรชสูตร สิบ ยี่สิบ สามสิบ และสูตร หก สามสิบสอง สามสิบสอง มาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วันจึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเรียนคือถ้าเป็นในส่วนของปุ๋ยเรือใบไข่มุกจากบริษัทไฮโดรไทยหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Blue Frog Interchem ปุ๋ยราชสีเฟอร์ติไลเซอร์หรือ Black Panther นะครับอันนี้ก็จะต้องไปเฉพาะที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงแล้วก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทโซตัสบริษัทชาลีบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยซึ่งตอนนี้เพียแป้งระบาดมากนะครับเราก็นึกถึงโตกุไทออนท่านก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราติดตามฟังสาระกันต่อได้เลยครับ มีเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟังอีกว่าบางครั้งดอกที่มีปริมาณน้อยนะครับผมย้ำนะครับว่าดอกที่มีปริมาณน้อยแล้วมีขนาดใหญ่มีความสมบูรณ์จากการไปเร่งการเจริญเติบโตเร่งการสนับสนุน กลับกลายเป็นดอกที่อาจจะมีผลกระทบ ทำให้คุณภาพของผลเปลี่ยนแปลงและมีอัตราการติดที่ต่ำ เช่นเดียวกัน ดังนั้น เราต้องเข้าใจพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับว่าดอกในแต่ละกลุ่ม และแต่ละกลุ่มเอามารวมกันเป็นดอกรุ่นเดียวกันย่อมมีอำนาจและมีอิทธิพลในการดึงพลังงานมา เพื่อช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันในดอกรุ่นเดียวกัน เพราะเราจะทราบดีว่าถ้ามันมีต่างรุ่นถ้ามีพี่ปนก็จะโดนดีดออกถ้ามีน้องมาปน พี่เขาก็จะดีดน้องทิ้งไป น้องจะสู้ไม่ได้ใครที่เป็นรุ่นใหญ่ก็จะอยู่ตรงนั้น ด้วยเหตุผลตรงนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งถ้ายิ่งเราไปบำรุงดอกมากเกินไปในระยะหนึ่งแต่ปริมาณดอกน้อย ย่อมมีผลกระทบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในส่วนของสิ่งที่เรากำลังอธิบายนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพว่าบางครั้ง กระบวนการจัดการหรือการตัดแต่งดอกก็ย่อมมีเหตุผลและมีความจำเป็น ถามว่าการตัดแต่งดอกมีความจำเป็นขนาดไหน เรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จครับ อาจจะไม่มีความจำเป็นเลยสำหรับบางสวนถ้า ทุเรียนในสวนนั้นออกดอกในปริมาณที่ไม่มากเกินไปและอยู่ในตำแหน่งที่ ไว้ผลผลิตได้ บางครั้งมันอาจจะมีดอกรุ่นรุ่นพี่อยู่ปลายกิ่งแต่ดอกรุ่นใหญ่อยู่กลางกิ่งเพราะฉะนั้นรุ่นพี่ปลายกิ่งเราก็จะปล่อยทิ้งไปไม่ได้ไปสนใจที่จะต้องไปเปลืองแรงงานตัดแต่ง นี่คือเหตุผลแต่ถ้าในกรณีที่เราจะมีเหตุผลในการตัดแต่งก็คือเรามีดอกในปริมาณที่มากในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการถ้าอย่างนี้ แต่เรามีดอกในตำแหน่งที่ต้องการมากพอๆกัน อย่างนี้เราจึงจะสามารถหรือจะ คุ้มต่อการลงทุนที่จะไปแต่งดอกในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการ นี่คือเหตุผลในสำคัญในประการแรก หรือกรณีที่สอง ในตำแหน่งที่เราต้องการ แต่มีปริมาณดอกมากเกินไป จนกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ปัจจัยไปควบคุมศัตรูพืชได้ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปลดปริมาณลงเปิดช่องว่าง แทงเป็นช่องเพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่เป็นแหล่งซ่องสุมของศัตรูพืช เราก็จะพ่นสารเคมีในการป้องกันกำจัดได้สะดวก การจัดการสะดวก เวลาที่ติดผลเขาก็จะมีติดผลกันเว้นเป็นช่องว่างนะครับ ศัตรูพืชไม่ระบาดเว้นเป็นช่องว่าง เวลาที่เราเข้าไปสู่กระบวนการจัดการต่างๆ แม้แต่ในช่วงที่ผลโต การเบียดเสียดการ กระแสลมการที่จะทำให้น้ำทุเรียนเกิดบาดแผลก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นย่อมมีความจำเป็นตรงที่ว่า ตำแหน่งตรงนั้น เป็นรุ่นเดียวกัน ปริมาณหนาแน่นและมากเกินไป เราก็ไปควบคุม เปิดเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องไว้ เพื่อที่จะให้ ตำแหน่งของผลไม่เบียดเสียดกันเกินไป อันนี้ก็ย่อมมีความจำเป็น หรือในประการที่สาม ในกรณีที่ตำแหน่งตรงนั้นมีพี่กับน้องปนกันอยู่ โดยธรรมชาติแล้วเขาจะ ต่อสู้ซึ่งกันและกัน ใครมากย่อมเป็นผู้ชนะ แต่เนื่องจากว่าเรา ทำสวนเชิงพาณิชย์ เราจะไปรอให้มันเกิดการแข่งขันเกิดการ ต่อสู้กันนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ ถูกต้อง เพราะมันอาจจะมีผลกระทบเสียหายกับในกลุ่มตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็เข้าไปจัดการซะ จะเอารุ่นไหนออกก็เอารุ่นนั้นออกไป ในการปฏิบัติตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้รอให้มันสูญเสียเวลา เราจะจัดการตั้งแต่ช่วงมะเขือพวงอ่อน การทำงานง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องที่ สะดวกเพราะถ้าเราปล่อยให้ดอกนั้นเจริญเติบโตขั้วแข็งแรง การตัดแต่งก็จะยาก การควบคุมรุ่นก็จะยาก ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าเอาแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย ในส่วนของดอก ถ้าเราปล่อยให้เขาโต เราทราบดีครับว่าตั้งแต่เหยียดตีนหนูไปจนถึงดอกบานเนี่ยใช้เวลา สี่สิบห้า วัน แต่ มีวิชาการด้านหนึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่เป็นดอกจนกระทั่งดอกบานเสร็จ มันใช้อาหารถึงน้ำหนัก สาม กรัมแห้ง เพราะฉะนั้นการตัดแต่งดอกลดปริมาณดอกตั้งแต่ระยะแรก ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ สารอาหารและพลังงานในต้นไม่สูญเสียไป นะครับ เราตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมคือตัดแต่งออก แต่สิ่งที่ยังคงย้ำคือปริมาณดอกในกลุ่มต่อช่อ จะต้องเกิน ยี่สิบ ดอก ไม่ใช่ เจ็ดแปด ดอก หรือไม่ใช่ สิบ กว่าดอกที่เห็นภาพกันอยู่ ปรากฏว่าพอถึงเวลาติดแล้ว กลายเป็นลักษณะทุเรียนก้านยาว ทรงยาว หนามหยี ทรงผอม มันจะกลายเป็นเรื่องของการตลาด เพราะปัจจุบันทุเรียนต้องเป็นทรงกลม ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่า แล้วอย่างในกรณีของ กระบวนการจัดการเนี่ย คือในช่วงเหตุผลลึกไปกว่านี้ครับ ในหนึ่งดอกเนี่ย ทำไมมันจะต้องมีโครงสร้างในลักษณะของดอก ที่มีจำนวนมาก เหตุผลก็คือ ในส่วนของภาวะในช่วงดอกบานเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยจะไปมีผลกระทบกับสภาวะความเปลี่ยนแปลงความหนาวเย็นฝนตกหมอกลงน้ำค้างแรงอะไรปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบต่อกระบวนการผสมเกสร เพราะฉะนั้น ในปริมาณของดอกที่เป็นลักษณะกลุ่มใหญ่ สมมติว่าเขาบานจากรอบปลายปลายช่อ ขยับเข้ามาสู่ในช่อซึ่งจะใช้ระยะเวลาตรงนี้ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวัน วันนี้ฝนตกดอกรุ่นนี้ไม่ติดเอาไม่เป็นไรวันถัดไปด้านในก็จะเริ่มบานบานเข้าบานเข้าบานเข้าจนกระทั่ง เขา มีอัตราการติดและเท่ากับว่ามีความเสี่ยงน้อยลง วันนี้ฝนตกอ้าวดอกไม่ติดวันรุ่งขึ้นหมอกลงน้ำค้างแรงเอาไม่ติดวันถัดมาอีกฝนตกอีกไม่ติดแต่วันถัดไปโปร่งโล่งแห้ง มันก็จะมีอัตราการติดคือลดความเสี่ยงจากสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ผมเองอยากจะแสดงข้อมูลให้เห็นเพราะว่าเราทำงานด้านนี้มาตลอดเราสังเกตติดตามข้อมูล พี่น้องเกษตรกรครับ เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนเล่าสู่กันฟังคือ กรณีดอกที่น้อย ย่อมมีอัตราความเสี่ยงสูงเพราะเขาบานเขาบานพร้อมกัน สองสาม วันบานหมดปรากฏวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้น้ำค้างแรงอีกวันหนึ่งฝนตก เท่ากับว่าดอกรุ่นนี้ไม่ติดครับ ในกระบวนการความยาวของดอก มีผล ดอกยาวดอกผอมอัตราการติดต่ำถ้าติดแล้วลักษณะผลจะเป็นทรงยาว แต่ถ้าเป็นดอกกลมดอกสมบูรณ์ก้นมีโพรงเล็กน้อย เราจะเห็นนะครับว่ากระบวนการผสมเกสรหมายถึงกระบวนการที่เกสรตัวผู้มาตกที่ปลายเกสรตัวเมีย เวลาที่ดอกจะสั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเดินทางตรงเข้าสู่รังไข่ เขาใช้ระยะเวลาตรงนี้เนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง ที่เขาจะมีเวลาสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ที่ปลายเกสร หลังจากนั้นเขาก็จะสร้าง หลอด สร้างเป็นเหมือนกับตัวเข็มแทงเข้าไปในหลอดวิ่งเข้าไปสู่รังไข่ใช้เวลาอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าท่อสั้น ท่อสั้นก็หมายถึงก้านเกสรสั้น การเดินทางก็จะตรง เร็วและเข้าสู่รังไข่ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นก้านผอม ก้านดอกเกสรยาว การใช้ระยะเวลาเดินทางตรงนี้เข้าไปในสู่รังไข่ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลายาว ใช้ท่อเล็กก็เข้าไปลำบาก ท่อยาวก็ใช้เวลานาน มันก็จะกลายเป็นประเด็นเรื่องของโครงสร้างภายในเกี่ยวกับกระบวนการปฏิสนธิหรือการผสมเกสร พูดกันง่ายๆครับ ดอกผอมดอกยาวติดยากกว่า ดอกสั้นดอกอวบ แต่ว่าคำว่าดอกใหญ่ดอกอวบนี่มิใช่ว่าทั้งหมดมีอยู่ห้าหกเจ็ดดอกนะครับ อันนั้นคือดอกที่ผิดปกติ มันจะกลายเป็นดอกที่ใหญ่เกินไป ถ้าติดก็จะกลายเป็นทุเรียนเปลือกหนา ทุเรียนทรงใหญ่ ทุเรียนหนามที่เป็นไม่เป็นตามคุณสมบัติ ผมก็เลยต้องนำเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เป็นเป็นมุมมอง เป็นแนวคิดสำหรับกรณีที่บางท่านนะครับ ไปเห็นในรูปหรือในภาพของสื่อโซเชียล โอ้ยดอกออกดีเหลือเกิน กิ่งก็เล็ก ดอกก็น้อย ผอมยาว แต่เรากลับชื่นชม ไม่ใช่นะครับ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมในส่วนของอะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาติของทุเรียน เราต้องยึดหลักตรงนี้ สิ่งใดก็ตามที่มนุษย์ไปตกแต่ง เป็นเรื่องของการบังคับ ถ้าดี ถ้าไม่มีผลเสียก็เป็นเรื่องดี แต่ผลกระทบในด้านข้อเสียย่อมมีมากกว่ากรณีที่เราพัฒนาไปตามกลไกหรือระบบธรรมชาติ ท้ายสุดมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังในสาระวันนี้ก็คือ ทำไมทุเรียนจะต้องออกดอกมากมายถึง สามหมื่น สี่หมื่น ดอก ท่านทราบหรือไม่ ท่านอาจจะตอบว่าถูกเขาหวงสายพันธุ์ก็เป็นส่วนครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะไว้ให้เป็นมุมมองก็คือในช่วงระยะเวลาการพัฒนาใบ สาม สี่ ห้า หก เดือนเนี่ย เขาจะดึงอาหารทั้งหมดนะครับ ไปไว้ที่ใบ ใบก็ผลิตเสร็จก็เก็บมาไว้ที่ท้องกิ่ง กิ่งออกดอกเสร็จก็อยู่ที่ดอก พลังงานทั้งหมดจะมารวมอยู่ที่ดอก สองสามหมื่น ดอก และเมื่อดอกบานเขาก็จะปล่อยลงมาที่โคนต้น พอปล่อยลงมาที่โคนต้น ประเด็นตรงนี้แหละครับ นั่นคือสารอาหารพลังงานที่ทั้งหมดที่เป็นสารที่มีคุณภาพ แล้วก็สารเหล่านั้นก็จะไปเลี้ยงในส่วนของผลต่อไปได้อีกหนึ่งเดือน มันเป็นวัฏจักรหรือเป็นวงจรของการถ่ายพลังงานเพื่อการเจริญเติบโต ในส่วนของทุเรียนที่เล่าสู่กันฟังในเช้าวันนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ